สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ เมนูแกงจืดค่ะ แกงจืดหน่อไม้ดองนะคะ ใส่หมูสับ รสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แกงจืดหน่อไม้ดอง ใส่หมูสับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ แกงจืดหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับนะคะ คุณแม่หมักแล้วนะคะ หมักด้วยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ดองนะคะ นำไปล้างให้สะอาดค่ะ เพื่อลดความเปรี้ยวแล้วก็ลดความเค็มนะคะ ก็มีรสดี ซีอิ๊วขาว มีเกลือ มีสาหร่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี วุ้นเส้นค่ะ นำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมแช่น้ำ แล้วก็กระเทียม ฟองเต้าหู้นะคะ แล้วก็เป็น อันนี้ก็จะแถมมาใน ชุดแกงจืดนะคะ คุณแม่ซื้อมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ชุดแกงจืดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชุดแกงจืด เขาก็จะมีฟองเต้าหู้แล้วก็มี ตัวนี้นะคะ อันนี้เรียกอะไรคุณแม่ก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายนะคะ ส่วนผสมก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำแกงจืดหน่อไม้ดองใส่หมูสับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่อง แกงจืดลงไปนะคะ กระเทียมค่ะ อันนี้คือ ดอกไม้จีนค่ะ นี่ค่ะ ดอกไม้จีน ฟองเต้าหู้ค่ะ แช่น้ำก่อนนะคะ 20 นาทีค่ะ ก็เห็ดหอมค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ ทำเป็นก้อนก็ได้ค่ะ หมูสับนี่คุณแม่ก็หมักแล้วนะคะ หมักด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำมันหอยนะคะ หมักเพื่อให้หมูของเรามีรสชาติค่ะ เพื่อนๆจะทำเป็นก้อนก็ได้นะคะ เมนูอาจจะแปลกนิดหนึ่งค่ะ พอดีเห็นพี่กุ้งซอยสองเนาะ เขาทำเนาะ ก็น่าอร่อย คุณแม่ก็เลยลองทำดูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสูตร แกงหน่อไม้ดองค่ะ ใส่หมูสับนะคะ เป็นแกงจืดค่ะเพื่อนๆ พอใส่หมูลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใส่หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองเราก็ต้องไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อลดความเปรี้ยวความเค็มนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะแกงต่อนะคะ เพื่อให้หน่อไม้แล้วก็หมูของเราสุกได้ที่ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมปรุงกันค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ซีอิ๊วขาว เกลือนิดหน่อยนะคะ อย่าใส่เยอะค่ะ หน่อไม้มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ สาหร่ายค่ะ วุ้นเส้น กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะชิมรสนะคะ ชิมรสตามความชอบค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรนะคะ หอมดอกไม้จีนค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของหน่อไม้ดองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่ต้นหอมผักชีหั่นท่อนลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแกงจืดหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ สูตรคุณแม่อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ